เดี๋ยวเสกให้นะไม่ต้องทำโยเย
ค่ะคุณพี่มาเลยค่ะ
นี่แหละนี่นะ นี่เราสองคนใช้เวทมนต์เนี่ยนะจัดการไก่พวกที่ทำผีหลอกที่ศาลผีตาเรียบร้อยแล้วนี่เดี๋ยวไปดู เอามาเอามา
บ้า
เรียบร้อย นี่ มีอะไรมาไม่ทราบ ว้าย ตรงนี้ค่ะ เป็นอะไรคะ อุ้ยตายแล้วนี่คุณพี่น่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ไม่น่าใช่คุณพี่นะคะน้องว่า
อะไรล่ะคะ
อ๋อนี่ไงคะคงจะเป็นธุระของพวกมันแหละค่ะ
ใช่
ไม่ใช่เรื่องของเราแล้วนะคะ
นี่มาอยู่นี่เอง
ต่อไปนี้เนี่ยพวกเราครับจะไม่แกล้งหลอกผีใครอีกแล้วครับขอโทษครับ
สารที่แอปเอามามันเป็นสารปลอมเดี๋ยวแอปจะเอาไปคืนเดี๋ยวนี้เลยอ่ะ
นี่ก็ยอมรับมาแล้วใช่ไหมว่ากุเรื่องนี้ขึ้นมา
นี่ หลอกใครไม่หลอกมาหลอกเจ๊จิ๋มรู้จักเจ๊จิ๋มน้อยเกินไปแล้วดีโดนกับตัวเองบ้างสมน้ำหน้า
เจ๊จิ๋มพูดซะเสียงดังเลยแล้วใครนะที่ไปออดควรกับฉันนะคะว่าฉันไม่ยอมมาแก้บนเนี่ย คุณจีนรู้เหรอคะ ก็รู้สิโจ๊กบอก ก็ ฉันกับโจ๊กก็จับมือกันมาดัดหลายพวกนี้ไง
ครับแต่ตอนแรกอะไอ้โจ๊กอะมันก็ร่วมมือกับพวกเรานะครับ
ใช่ใช่
ก็เขากลับตัวแล้วไงเขากลับใจ นี่ตาโจ๊กเป็นคนดีนะแล้วตาโจ๊กก็ไม่ผิดด้วย ถึงตาโจ๊กจะผิดตาโจ๊กก็ไม่ผิดเข้าใจไหม
ฉันรู้แล้ว ไอ้นิสัยเผด็จการของไอ้โจ๊กนี่มันมาจากใครพี่จีนนี่เอง
เลี้ยงเสียวเข้าสู่จริงๆเลย
นี่ คุณน้องเขยตัวแสบ ไหนล่ะคะคำขอโทษ ที่ปรักปรำฉันกับน้องตีอ่ะนะว่าไง
ตกลงขอโทษก็ได้ ขอโทษนะน้องภารตี
นี่แล้วฉันล่ะฉัน
ขอโทษทำไมไม่เคยรู้สึกผิดอะไรต่อป้าเลยอะ วิ่ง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 ไปไหนวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนวิ่งวิ่ง นี่วิ่งวิ่งอยู่ไหนวิ่งอยู่ไหนวิ่ง วิ่ง
วิ่งอยู่
รู้ไหม ว่าเจ้าพ่อโป๊ปชอบกินอะไร
ชอบกินอะไรอ่ะ
ชอบกินหนูนา
ฉันไม่ใช่หนูนานะอย่ามายุ่งกับฉันช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ฉันไม่ใช่หนูนานะฉันไม่ใช่
เฮ้ย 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 วิ่ง วิ้ง ตัวแสบ วิ้ง วิ่ง วิ่ง โอ้โห เจ็บนะเนี่ย
เอ้าเจ้าพ่อหลุดออกไปแล้วเหรอคะ
ไม่รู้ไม่รู้โอ๊ย
สมน้ำหน้า พี่โจ๊ก นี่โจ๊ก เฮ้ย นี่โจ๊ก เฮ้ยนี่โจ๊กตื่นดินี่โจ๊ก นี่เลิกเล่นได้แล้วนี่โจ๊กนี่จุด แกล้งฉันอีกแล้วเหรอฮะ
นี่ เลิกแกล้งก็ได้ แต่เธอต้องเลิกแกล้งคนอื่นก่อนโอเคป่ะ
ไม่เลิก ก็มันสนุกอ่ะ
ก็มาสนุกกับฉันคนเดียวดิ
นี่โอ๊ย
ไม่ใช่หมายถึงว่ามาแกล้งฉันคนเดียวไง นี่วิงคือฉันรู้นะว่าเธอกลัวไม่เจ๋งในสายตาเพื่อนๆน่ะถ้าจะเลิกหลอกคนอื่นกลางคันใช่ป่ะ คือฉันจะบอกอะไรเธอให้ ว่า คนที่เก่งจริงคนที่เจ๋งจริงอ่ะ เขารู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ
ก็พูดได้ดีอะนะ แต่นายก็โตใช่ไหมล่ะฮะ สมน้ำหน้า
อ๋อ วิ้ง วิ้งเราจะเลิกแกล้งไหมเนี่ยวิ้ง
เพื่อความไม่ประมาท จัดไปค่ะท่าน เอ้ายืนเฉยทำไมล่ะเต้นสิ
แต่ว่าเจ๊จิ๋มเนี่ยเขาบนให้คุณจีนเป็นคน รำถวายท่านนะคะ
นี่ก็ฉันตกลงกับท่านแล้วนี่ว่าฉันจะเป็นผู้กำกับการแสดงเฉยๆส่วนเต้นน่ะพวกเธออยาก ก็นี่ไง อ๋อ ก็ไม่ตอบแปลว่าตกลง
คุณจีนน่ะขี้โกง
เอ้าขี้โกงยังไงนี่ฉันยอมแก้บนตามที่พวกเธอขอเพื่อความอยู่รอดของบริษัทแล้วนะเต้นสิเร็วๆลงมานี่เร็ว เล่นตัวจัง ลองดูนะคะท่าน
เริ่มเจ๊จิ๋มเริ่มสิ
3 4
ลำระบำชาวเกาะ ไพเราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคือ กระทบหาดทรายดังคือ
อะไรนะคะท่านอะไรนะคะเต้นไม่ได้เรื่องเหรอคะขอใหม่ เห็นไหมล่ะท่านบอกแบบนี้เต้นใหม่เร็วๆด้วยเต้นดีๆด้วยพร้อมกัน
3 4 ลำระบำชาวเกาะ ไพเราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหลสายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังครึ่งครึ่งกระทบหาดทรายดังครึ่งครึ่ง
อะไรนะคะท่านเต้นอีกเหรอคะคราวนี้เป็นจังหวะแรปเลยเหรอคะได้ค่ะเร็ว3 4
รำระบำชาวเกาะไพเราะสนอจับใจสายน้ำหลั่งไหลสายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังครึ่งครึ่งกระทบหาดทรายดังครึ่งครึ่ง
ถนัด
เอาได้ไหม
ถามท่านสิ อะไรนะคะท่านเอาอีกรอบเหรอคะ แล้วแรปอะแรปแรปแรป เอาอีก3 4
รำระบำชาวเกาะไพเราะสนอจับใจสายน้ำหลั่งไหลสายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังครึ่งครึ่งกระทบหาดทรายดังครึ่งครึ่ง
ทำไมแกไม่ถือในยายแอป
ไปเลยรีบไปเลยเนี่ยรีบลื้อสารไปคืนที่มหาวิทยาลัยเขาได้แล้วจะได้จบเรื่องสักที
ใครว่าจบเรื่อง เมื่อคืนที่เธอเข้าไปในห้องพี่โจ๊ก2 ต่อ 2เธอทำอะไรกันบอกมาเดี๋ยวนี้
เธอไม่อยากรู้หรอก
อ้าวทำไมบอกไม่ได้มันมีมากมายหลาย story มากเลยเหรอบอกมาเดี๋ยวนี้บอกมาบอกมา
พอได้แล้ว แกจะมาอยากรู้เลยตอนนี้ทำงานเอาไป
นี่นะที่ไหว้กราบแล้วนะ เลิกหืนเถอะนะเลิกหืนถ้าเลิกไม่ได้เนี่ย มาหืนใส่พี่พี่ยอมพี่ยอม
เลิกได้ในทันทีทำงานได้แล้วค่ะ
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไข่ใครอะ
ไข่ใครอะ
มาได้ไงอะ
ไม่
รู้อะ ไข่ใครอะ
นี่
ไข่
ไหนลองดูดิหยิบขึ้นมาสิ นี่ หยิบขึ้นมาดิ
เอาไข่ขึ้นมา
<laughs>
ไอ้คือโอ้ยใครจัดมาจะรู้แน่ว่า
ใครจัดเมาส์เนี่ย
ของแท้
เป็นไง ฮะ เข็ดไหมคราวเนี้ย เดี๋ยวเอ้ยเหมือนน้ำด็อกนี่หว่า บอลหรือเปล่า บอล